สวัสดีครับ มาทำโปรเจกต์ Chitchat กันต่อนะครับ ไปเปิดโปรเจกต์ Chitchat ที่ทำค้างไว้คราวที่แล้วขึ้นมาเลยครับ เปิดที่ XC Workspace นะครับ เมื่อวานเนี่ยทำจนถึงคีย์บอร์ด เรา shift frame ขึ้นไปละ เวลาเอาคีย์บอร์ดขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ แต่ว่าตอนเอาลงเรายังไม่ได้เอามันกลับนะเราจะไปทำฟังก์ชัน keyboard view hide กันนะครับ อยู่ไหนนะตรง chat view controller swift นะครับ เอาคอมเมนต์ของในนี้ออกใน register for keyboard notification เนี่ยนะครับ แล้วก็ไปทำ keyboard view hide ต่อจาก keyboard view show ก็ได้นะครับ func keyboard view hide นะครับ underscore sender แล้วก็ colon ns notification ก็ทำกลับกันไม่มีอะไร แต่ว่าเช็คไว้ก่อนนะครับว่า if ถ้า self view frame origin เนี่ย y นะครับ ไม่เท่ากับ 0 ถึงจะทำ ถ้ามันเท่ากับ 0 เนี่ย คือมันโอเคอยู่แล้ว ไม่ต้องไป hide มันนะครับ เดี๋ยวมัน shift ไป shift มา มันจะยุ่งไปกันใหญ่ คราวนี้ก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็ if let user info เท่ากับ sender dot user info เหมือนกับไอ้ keyboard view show แหละครับ แต่ว่าทำกลับกัน ในนี้เราก็หา keyboard size นะครับ let keyboard size เท่ากับในวงเล็บนะครับ เพื่อที่จะ cast มันก็ user info แล้วก็วงเล็บสี่เหลี่ยม UI ไปเอา UI keyboard frame begin user info key ตัวนี้ขึ้นมานะครับ cast มัน as ns value นะแล้วก็ dot cg rect value จะได้ค่าเฟรมออกมา คราวนี้นะถ้าเกิดว่าดึงออกมาได้นะครับ เราก็ให้ self view frame origin y นะครับ บวกกลับไป บวกเท่ากับ keyboard size height แค่นี้เองนะถ้าเกิดดึงค่าออกมาไม่ได้ ก็ให้รู้ว่าเฉยๆว่า error นะครับ ก็คือไม่มีตัวเนี้ย UI นะให้รู้ไว้ไม่ได้ทำอะไรกับมันเลย ก็คือไม่ทำอะไรนะครับ ไม่ทำอะไรไม่ได้เพราะมัน error <laughs> หมดนะแต่ถ้าเกิดว่า get ไอตัว user info ไม่ได้ก็เหมือนกันนะครับ ก็ error ตรงนี้แหละ ก็ให้รู้ว่าไม่มี user info dictionary นะครับนะแค่นี้เอง <coughs> เสร็จแล้วมันจะ hide ได้ ลองรันดูนะครับ จึ๊บ แล้วก็ return เห็นไหมครับ กลับมาละ โอเคนะครับ ง่ายๆแบบนี้นะพอทำเสร็จเราก็ต้องอย่าลืมไป deregister มันด้วยนะครับ เราก็เขียนฟังก์ชันตรงนี้หลังจาก register ตัวนี้นะครับ เราก็เขียนฟังก์ชันเอามันออกด้วย ฟัง deregister from keyboard notification เอาซะเต็มยศเลย แล้วก็เอาให้ notification center dot default dot แทนที่ add observer ก็เป็น remove observer ตัวนี้นะครับ นี่ observer ก็ใส่เป็น self name ก็เหมือนเดิม ก็ไปใส่เป็น ns notification dot name นะครับ ไปเอาตัวนี้ออก เอาอะไรเข้าไปก็เอามันออกนะครับ ก็ UI keyboard view show ตัวนี้ object ก็เหมือนเดิมครับ ข้างบนใส่เป็น self view ก็เหมือนเดิม self view window นะแล้วก็ copy paste อันนี้ก็เหมือนเดิมเพียงแต่เปลี่ยนตัว keyboard view show เป็น keyboard view hide ตัวนี้นะครับ แล้วก็เอามันออกตรงนี้มันยังไม่ทำงานนะครับ เราต้องไปทำตรงนี้ก็ได้หลังจาก view did load นะครับ ก็ไปพิมพ์ view did disappear เนี่ยตอนที่กำลังจะหายไปนะครับ เราก็ไป deregister ซะ deregister from keyboard notification เสร็จนะเรียบร้อย อันนี้ไม่เห็นผลแล้วครับ เพราะว่ามันทำงานข้างในหลังจากเราปิดโปรแกรมไปแล้ว แต่คราวนี้สิ่งที่อยากจะบอกอีกอย่างนะครับ จริงๆ ใครจะเช็คไว้ก็เช็คได้ ถ้าใครมั่นใจว่าเราเอาไว้ข้างล่างเนี่ย ก็ใช้ตรงนี้ได้เลย เสร็จแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ตัวเนี้ยมันดันไปอยู่ตรงกลางสมมุติเล่นๆนะครับ เล่นให้ดูเฉยๆผมเปลี่ยน เอ๊ะเดี๋ยวนะครับ เปลี่ยนยังไงดีง่ายๆ ไปตรง Site Property มันแล้วก็เปลี่ยนตัวนี้ bottom space มีไหน โอ้ มันอยู่ตรงนี้เลย ให้ผมขอเคลียร์ทิ้งก่อนได้ไหมเนี่ย เคลียร์ constant ทิ้งก่อนแล้วกันนะแล้วผมก็เลื่อนมาอยู่สักตรงกลาง ประมาณนี้นะครับ อ้าว ไปไหนแล้ว <laughs> เอากลับมาไม่ได้เลย โอ้ Ctrl Z ก่อน test ยากนิดหนึ่งนะครับมันอยู่ตรงนี้ แถวนี้ โอ้โผล่ขึ้นมาข้างบน นี่นะครับ วางให้มันเห็นหน่อย เอาออกมาอยู่ตรงนี้ อย่าไปปนกันได้ยังไง อันนี้กลับขึ้นไปอย่าไปยุ่ง นะตรงนี้สมมุติผมให้มันอยู่สัก pin นะครับ pin ชิดซ้ายชิดขวา fix height ไว้ ตรงนี้ห่างจากข้างล่างมาสัก ห่างมาสักเท่าไหร่ สมมติสัก 300 ลองดูนะครับ แค่นี้เอาง่ายๆแค่ test อย่างนี้ คือผมจะให้มันอยู่เกินที่คีย์บอร์ดจะอยู่นะครับ ถ้าผมกด มันก็เลื่อน เห็นไหมมันดูก็จริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่จะสื่อคือว่า ถ้าคีย์บอร์ดมันขึ้นมาพอนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องเอาตัวนี้ขยับขึ้นไป นึกออกไหมครับ ควรจะทำยังไงนะครับ บอกมาเลยแล้วกัน ง่ายๆที่สุด ไม่ให้เสียเวลา เราก็ไปตรงฟังก์ชันที่มันขยับ ใน Chat View Controller ตัวนี้เห็นไหมครับ Keyboard View Show ตัวนี้ฟังก์ชันที่เราเขียนนะครับ เช็คตรงนี้ไปนิดนึง self frame ที่เท่า y ตัวนี้ นะก็คือว่า เรา <coughs> ก็เช็คว่า ถ้าไอตัว input message text ของเรา dot frame นะครับ แล้วก็ dot max y นะ y ก็คือค่า ตัวเนี้ย max y คือ y จะเริ่มจาก0แล้วก็ไล่ลงมาตรงนี้นะครับ max y คือตรงนี้ขีดเส้นล่างนี้ นะครับ มันมากกว่า self view frame max y นะ self view frame max y ก็คือข้างล่างสุดตรงนี้นะครับ อาจจะเป็นค่า 600 เป็นพันอะไรก็แล้วแต่ ลบด้วย keyboard size height นะก็คือคีย์บอร์ดมันสูงเท่าไหร่ล่ะ สมมุติตัวนี้เป็นพันคีย์บอร์ดสูง300 ก็เดี๋ยวเราจะได้ค่า 700 นะครับ ถ้าตรงนี้มันต่ำกว่า 700 ถึงจะขยับขึ้น ถ้าไม่ต่ำกว่า 700 ก็ไม่ต้องขยับอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็เช็คตรงนี้ไว้นิดนึง แค่นั้นเอง นะตรงนี้ถึงจะทำ โอเค อ่ะปิดตรงนี้แล้วก็ ปิดวงเล็บให้ถูกนะครับ อย่าให้งง แล้วก็ structure reindent เสร็จลองรันดูนะครับ รัน แค่นี้เอง แก้ง่ายๆ เห็นไหมครับ มันก็จะไม่ต้องเลื่อนละนะ เอาไปประยุกต์ใช้เล่นๆครับ อันนี้เป็นไอเดียเล่นๆ เสร็จทุกอย่างเสร็จหมดละ ผมขอเอามันกลับที่เดิมหมดนะครับ มันเละเทะไปหมด กลับมาข้างล่างเหมือนเดิม โอเค แล้วก็ clear constant ขอ pin ใหม่ ซ้ายขวาข้างล่าง เอากลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ add constant เสร็จ แล้ว view controller เราเสียไปหรือยังเนี่ยนะ ไม่มีแล้วแน่เลย โอเค ผม add constant ใหม่เลย ก็ข้างบนข้างล่างซ้ายขวา update frame โอเค ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ รัน เสร็จนะครับ แบบนี้ เรียบร้อยครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อนครับ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.itechsoftware.co.th หรือ facebook.com/itechsoftwareth หรือเข้าไปที่ Facebook แล้วค้นหาคำว่า ITEC Software ก็ได้